สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องวันนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวเมนูมื้อนี้เป็นเมนูเส้นเนาะค่ะพี่น้องเป็นอาหารจานเดียวนะคะพี่น้องก็คือผัดหมี่ซั่วค่ะปกติผัดหมี่ซั่วนี่สินิยมกินในงานเอ่อในยามไหว้เจ้าเนาะค่ะพี่น้องตรุษจีนหรือหยังจังซี่นะคะแต่ว่าที่นี่ซื้อมาเยอะเหลือหลายหนูก็เลยสิมาผัดสไตล์หนูค่ะพี่น้องก็สิมีใส่หมูนะคะบ่ได้เอามาให้เบิ่งค่ะมีหมูมีกุ้งแห้งมีกุ้งสดมีเห็ดหอมค่ะแครอทแล้วก็กะหล่ำปีแล้วก็วันนี้หนูจะใส่ไข่นำค่ะพี่น้องทุกอย่างเข้าดัดแปลงได้อาหารไทยเนาะค่ะพี่น้องง่ายๆเหมือนบ้านแต่ว่าผัดงวดนี้หนูคือสิบ่ได้เอาใส่จานให้เบิ่งให้สวยงามนะคะพี่น้องจะได้ค่ากระทะเลยเพราะว่าหนูฝากค่ะพี่น้อง ฝากไปมื้อนี้สิออกข้างนอกนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวหนูลงมือผัดเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะพี่น้องหนูจะเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนค่ะเมื่อกี้ลืมอันไข่เอาไข่อยู่ในตู้เย็นค่ะพี่น้อง แล้วก็ ก็จะใส่เห็ดหอมสดลงไป เพราะว่าเห็ดหอมมันสุกอย่างนะคะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้หนูต้มแล้ว ใส่เห็ดหอมแล้วก็หนูก็จะใส่ไข่ลงไปหน่อยนึงค่ะ หรือบางคนบ่ใส่ไปในนี้ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องจะเฮ็ดเป็นไข่แผ่นๆแล้วผัดเอ่อแล้วก็หั่นโรยหน้าก็ได้นะคะแต่ว่าหนูจะเฮ็ดสไตล์นี้นะคะพี่น้อง ตามด้วยหมูหมักค่ะ ใส่น้ำมันลงไปอีกค่ะพี่น้อง ส่วนน้ำมันนี่ก็คือความชอบส่วนตัวด้วยค่ะผู้ใดบ่กินมันเนาะค่ะก็บ่ต้องเพิ่มลงไปเพราะกระทะนี่บ่ติดมันอยู่แล้วค่ะ บ่ติดกระทะอยู่แล้ว ตามด้วยกุ้งสดค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งนิดหน่อย ผัดพอกุ้งกับหมูเริ่มสะดุ้งซื่อๆด้วยค่ะพี่น้องก็เอากะหล่ำปีใส่ลงไปเพราะว่าหนูบ่ได้ใส่ถั่วงอก นี่ค่ะใส่กะหล่ำปีลงไปเลย แล้วก็ผัดจนกว่ากะหล่ำปีสิสุกค่ะบางคนเพิ่นกินกะหล่ำปีกรอบๆนี่นะคะพี่น้องก็ใส่ที่หลังก็ได้นะคะเพราะว่าพวกหนูแม่แล้วก็เอื้อยแต่นายหนูเขาจะกินกะหล่ำปีที่สุกเปื่อยเลยค่ะหนูก็เลยจะใส่ไปพร้อมกับพวกเครื่องที่เฮาผัดตอนนี้เลยค่ะ ปกติผัดหมี่ซั่วด้วยค่ะหนูจะบอกว่าเพิ่นจะใส่ถั่วงอกนะคะใส่เต้ากัวหรือเต้าหู้แข็งนะคะพี่น้องก็ใส่ใบ กุ้ยช่ายค่ะแต่มื้อนี้สไตล์หนูนี่สผัดแบบของหนูเองเลยบ่ต้องใส่หมดนั่น พอแล้วค่ะพอเส้นเริ่มยุบค่ะหนูก็จะใส่หมี่ซั่วลงไป ค่ะหมี่ซั่วต้มไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ เส้นยาวๆพี่น้อง คือเรื่องนี้ก็เอาไว้กินกับตำบักหุ่งค่ะมันเยอะ ไปค่ะ พอใส่หมี่ซั่วลงไปแล้วเราก็ปรุงค่ะพี่น้องอยากหนูสขอบอกว่าอย่าใส่พวกซีอิ๊วซอสอีหยังหลายเด้อค่ะเพราะว่าเส้นหมี่ซั่วนะมันจะมีความเค็มอยู่แล้วค่ะอันนี้คือหนูใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ตามด้วยน้ำตาลน้ำตาลนี้เดี๋ยวจะเข้ามักด้วยจ้าพี่น้องมักหลายก็ใส่หลายค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดหน่อยค่ะเพราะว่า หมี่ซั่วเค็มนี่แหละอย่าใส่หลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพอผัดทุกอย่างเข้ากันค่ะพี่น้องซิมรสเบิ่งด้วยค่ะหวานเค็มส่ำใดมักจั่งใดค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูซิมก่อน โอเคแล้วค่ะพี่น้องหวานนิดๆเค็มหน่อยๆก็สิหอมซีอิ๊วนะคะพี่น้องเฮาก็สิปิดท้ายด้วยแครอทค่ะ แต่ว่าหนูบ่ใส่ใบอันกุ้ยช่ายนะคะพี่น้องเพราะมีอยู่แต่ก็บ่ได้ใส่ค่ะเพราะว่าคิดว่า มันคนละแบบค่ะ นี่ค่ะผัดจนกว่าแครอทสิสุกเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็นเมนูง่ายๆหวานๆสไตล์หนูค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะผัดหมี่ซั่วสไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ผัดแบบว่าบ่ได้ผัดไหวเจ้าค่ะบ่มีเต้าหู้เต้ากัวบ่มีอีหยังนะคะถั่วงอกผัดกินเองค่ะใส่ไข่ใส่หมูใส่กุ้งแห้งกุ้งสดนะคะพี่น้องใส่เท่าที่เฮามีค่ะปกติมีส่วนนี้ลวกต้มกินกับข้าวปุ้นเอ้ยกับขนมจีนเอ้ยกับตำบักหุ่งก็แซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะหนูสิให้เบิ่งใกล้ๆนี่ค่ะ ง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูแซ่บค่ะพี่น้องบ่ได้เว้าเล่นบ่ได้ตัวนำว่าเอ้ยทำทายซิมหรือว่าแซ่บบ่แม่นค่ะแซ่บอีหลีค่ะเพราะว่ามีส่วนสิมีรสของมันอยู่แล้วค่ะพี่น้องเอาละจ้าหนูก็สิบ่ได้จัดใส่จานใส่ถ้วยให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าหนูก็สิไปข้างนอกค่ะพี่น้องนี่ซ้ำนี้กินได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูเอายกใส่ถาดไปเลย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะเขามาเว้านัวหัวม่วนกับเขาแต่ละมื้อของหนูก็สิผัดเปลี่ยนเวียนวนไปค่ะแล้วแต่เฮากินหยังเนาะค่ะแต่ละอย่างแต่ละคลิปที่เฮ็ดบ่ได้แต่งเติมบ่ได้เสริมแต่งอีหยังค่ะพี่น้องเฮ็ดสดถ่ายสดบ่ได้มีอีหยังเลยค่ะก็ลงไปเลยเว้าผิดเว้าถูกเว้าหยังสิบ่มีตัดถิ่มค่ะเป็นธรรมชาติล้วนๆเพราะว่าหนูสิเน้นแบบจังซี่เน้นแบบธรรมชาติเลยล่ะค่ะบ่ได้แบบมาอัดและตัดต่อหยังมากมายนะคะพี่น้องนี่ค่ะอันนี้นะคะเฮ็ดกินได้นะคะพี่น้องถูกๆเฮาบ่ต้องเอามีส่วนที่ราคาแพงเกินไปดอกค่ะถูกๆมีเยอะแยะไม่เฮ็ดกินก็แซ่บค่ะพี่น้อง เอาละจ้าไปแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าเป็นเมนูอาหารคือเก่านะคะมาลุ้นกันว่า คลิปต่อไปหนูสิลงอีหยังอาหารไทยอาหารอีสานหรือสิเป็นเมนูเส้นเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆไปละจ้า